เยี่ยมเลยมันก็เข่าเลย เอากินเรา
เย็นบ่ได้กับแก้มกูบาด
แล้วแซ่บกินตัวน้องจงมาอย่าง
มึงหิวเขามาก
โอ้ย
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 โอ้ย โอ้ ไม่หนังระบาดมาได้ไหนล่ะนี่
โอ้ ย โอ้ย
บักสาธิต หูมันอะไรอีกเนาะ
อย่าแล้วมันช่วยงานเรา
สิมาท่วงข้าวอย่างนี้เขาท่านเกี่ยวอยู่เสียเงินเสียมาให้
ทุ่งแน่พูดเว้ยมึงจะบอกมันมา
เว้ย โอ้ย โอ้ย
ป้ายเบอร์โทรไป
ไป โอ้ยเนาะ โอ้ย นั่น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 โอ้ย สูบบันสูบยาคนนี้เอา ญาติมูอยู่เนาะมาท่วงเราก็ได้ เอาเอา มึงมาตายที่ให้หน้ากูเด้อ
อย่าให้มันช่วยงานเรา
กะมันมาทันมีตอนนี้มึงก็เข้าใจพวกกูแน่พวกกูตั้งแต่เกี่ยวเขา เอาเอาเอาย่อเลยพวกมันได้มาโลก เดี๋ยวก่อน
บ่
เอา
คือมึงกินแล้วก็ได้ กินหนังยากกู ช่วยดี
เออเรียวเขาแล้วพวกกูบักมอดบักยศสิผ้ากัน ขายเขาแล้วก็ให้ขึ้นดอกบอกเราโลดเอาเอายกก่อน
กัน
เออ
เด็กน้อยกันนี้กัน
เอาท่าน เด็กตน อุ้ย บอกเล่าต้องเอาดอกเกี่ยวเขาเกี่ยวเราเกี่ยวให้ เอา อย่าเมื่อยกี่บกนี่
บอกที่เราเอง
เออ ได้แน่นอนเอากี่บกนี่
เดี๋ยวกูเคลียร์เอง